พี่น้อง FC ที่น่ารักเช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋า FC ใหม่ FC เก่าเนาะพี่ใจก็จะพามาสรุปของ4นอยนะคะ วันที่2กันนะพี่น้องจ๋าเราไปสรุปกันเลยเนาะสำหรับนอยเฉพาะกิจนะคะ ผลที่ออก 92463 นะคะ พี่น้องจ๋า63นะก็จะเป็นถ้าเกิดใครใช้ 6 ตัวนี้เนาะที่พี่ใจพูดเนาะ63 ก็จะอยู่มีข้างบนค่ะพี่น้อง สำหรับ2ตัวล่างนะ นะคะสำหรับ2ตัวบนก็924นะคะพี่น้อง24เข้าทั้งสูตร1และสูตร2เลยพี่น้อง ถ้าใครวิ่งลูดนะ คะเข้า ลูด1และ2ก็ได้นะคะพี่น้องลูด4และ5ก็ได้เหมือนกันเนาะ ลูด4และ1หรือ2และ5ก็จะได้เหมือนกันหมดเลยนะคะพี่น้องจ๋า นะคะก็จะได้วิ่งลูดเนาะอันนี้นะคะพี่น้องจ๋า ได้วิ่งลูดที่ มีตัวนี้มาคู่กันด้วยทั้งสูตร1และสูตร2เนาะ ต่อไปน้อยพิเศษค่ะพี่น้องน้อยพิเศษผลที่ออก02904นะคะ มาเลขพี่น้องเลขตัวแทนที่พี่ใจเขียนไว้ทุกเหมือนกันพี่น้อง2992จะเข้าที่ เด่น9เนาะมาจับคู่กับ2นี่พี่น้อง นะคะเข้าที่วิ่งรูด2นะคะแล้วก็0440ค่ะพี่น้อง040ก็มาที่ ในชุดของเด่น0เหมือนกันนะ อันนี้เด่นทั้ง9และ0เข้าเนาะตัวนี้ก็เข้าที่4นะคะไปจับคู่ที่เด่นที่004เนาะ ในชุดรวมนะคะสำหรับนอยปกติค่ะพี่น้องนอยปกติผลที่ออก55497นะคะ สำหรับ54พี่ใจก็ไม่มีนะคะ97ก็เข้าแต่ เด่นที่9เนาะพี่ใจไม่ได้เอา7มาให้นะคะก็เลยไม่ได้97วันนี้นะคะปกติจะต้องมี97แต่วันนี้ไม่ได้ใส่ให้ก็โอเคก็คือว่าไม่มานะคะ หลุดทั้งหมดเลยนะคะต่อไปนอย VIP ค่ะนอย VIP ผลที่ออก34025นะคะ4004มาตกกลับอีกแล้วนะคะเท่ากับ2รอบอันนี้นะ คะมา04และ40นะคะพี่น้องจ๋า นะแล้วก็เข้าวิ่งรูดที่25มาคู่เลยอันนี้มาเป็นชุดเลยนะคะพี่น้องจ๋า นะคะ อันนี้ถ้าเกิดใครรูด5 6ก็ได้นะคะใครรูด2และ9ก็ได้หรือใครจะจับคู่เพราะพี่ใจพูดว่า ใครจะจับคู่ในนี้ก็ได้เนาะพี่น้องจ๋า ก็ได้คู่นี้ไปเนาะนะคะพี่น้องก็ยินดีกับพี่น้อง FC นะคะพี่น้องจ๋า พี่ใจก็จะลงตัวเลขให้ไปนะคะเพื่อนๆตลอดนะคะจนกว่าจะไม่มีคนดูนะคะโอเคยินดีกับพี่น้องเนาะแล้วก็ไปต่อของวันที่ 3กันเลยค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับวันที่3เนาะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่089นะคะ089ก็เลขตัวแทนเลขจับคู่พี่ใจวางไว้ด้านบนนะ แล้วก็ตัวเด่นพี่ใจวางไว้ให้เพื่อนๆชื่นชอบตัวไหนก็หยิบจับเอาไม่ชอบก็ผ่านหรือจะจับเองก็ได้ ดูตัวเด่นในนี้ก็ได้ค่ะพี่น้องในตัวเด่นที่แยกนะคะส่วนอันนี้พี่ใจก็จะเขียนทุกครั้งนะคะ เพราะว่าตัวพี่ใจเองพี่ใจก็จะไม่เจาะจับคู่นะพี่ใจก็ใช้รูดอย่างเดียวนะคะพี่น้อง พูดตรงๆเลยว่ามีเงินหยอดกระปุกทุกวันนะคะ ส่วนมากเนาะนอยเฉพาะกิจจะมาตลอดเลยถ้าใครจะเล่นรอบแรกเนาะพี่น้องจ๋าพี่ใจก็บอกไว้ก่อน นะคะ เผื่อจะได้ค่ากับข้าวนะคะพี่น้องจ๋าก็เล่นพอประมาณนะถ้าได้แล้ว อย่างสมมุติว่าเราได้เด้งนะคะพี่น้องก็ควรจะหยุดก่อนนะหยุดก่อนข้ามไปสักหุ้น2หุ้นแล้วก็ไปต่อนะคะพี่น้องจ๋าไม่ใช่ว่าพอได้แล้วยิ่งกระหน่ำไปนะหมดนะพี่ใจจะบอกเทคนิคให้นะคะพี่น้องคำเตือน โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ขอกำลังใจกับพี่น้องก่อนออกไปที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ดูหนังให้หน่อยสัก 30-40 วินะคะพี่น้องไม่ต้องดูยาวๆก็ได้นะคะ ดูให้แค่ สัก40 วินาทีนะคะพี่น้องแล้วเข้าไปดูต่อก็ได้นะคะก็คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 28 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจากพี่น้องใครดูไม่ทันก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปพิจารณาเนาะ พี่ใจก็ว่าตัวเด่นวิ่งรูดนี้เข้าอยู่นะพี่น้องเพราะว่าพี่ใจก็คือจะได้ค่ากับข้าวทุกวันพูดแล้วพูดอีกเนาะอันนี้ก็คือ เราต้องมีแนวทางที่จะต้องหาไม่ใช่งมงายเยอะแยะนะไม่ใช่เล่นจนว่าหมดตัวนะพี่น้องเอาแค่ตัวเองพอประมาณ นะคะได้แล้วหยุดนะคะเขามีทุกวันวันหนึ่งมีหลายหุ้นมีหลายรอบนะคะพี่น้องจ๋าวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีโชคมีลาภกับพี่ใจอีกนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ